นะเรียบร้อยนะครับในฐานะผู้รับมอบอำนาจนะครับ นะอย่างเป็นทางการพร้อมกับทนายสุริพงษ์ชีวิตเจริญนะครับผู้รับมอบอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมาย นะครับนะแล้วก็ได้มีการ แต่งทนายความนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับในการ ใช้สิทธิตามกฎหมายนะครับที่โดยชอบด้วยกฎหมายเช่นเดียวกัน ในการใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องนะครับบุคคลบนเรือทั้งหมดนะครับ ก็ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า ผมวันนี้ได้ให้หลักฐานบางส่วนคุณแม่ดู นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าคุณแม่เข้าใจ เรื่องที่ผมทำเรื่องของฆาตกรรมอำพรางนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า วันนี้นะครับ ที่มาถึงวันนี้ได้เนี่ยเพราะส่วนหนึ่งเป็นการผลักดันของพี่ๆสื่อมวลชน ทุกๆท่านนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ย ก็ต้องขอบคุณท่านอัยการสูงสุดนะครับแล้วก็ท่านอัยการจังหวัดนนทบุรีท่านอัยการดาว ที่ได้ให้ความสำคัญ ในการที่ผมได้ไปยื่น ร้องขอความเป็นธรรมตามสิทธิรัฐธรรมนูญ นะครับจำนวน8ข้อนะครับ จึงให้มีคำสั่งเลื่อนการฟัง นะครับ ให้คนบนเรือเนี่ยนะครับทั้ง6คนเนี่ยนะครับกับผู้ที่วางแผนเนี่ยนะครับนะ ในการเลื่อนรับฟัง คำสั่งฟ้องหรือไม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือ ก็จะมีการพิสูจน์เรือใหม่นะครับหรือสิ่งที่ผมร้องขอคือ8ข้อ และในขณะนี้เนี่ย เราก็ต่อจิ๊กซอว์นะครับไปได้เยอะแล้วนะครับ นะ สิ่งที่จะทำต่อไปนะครับก็คือแนวทางของ การฟ้องร้องดำเนินคดี กับบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมอำพรางน้องแตงโม นะครับ บางส่วนเนี่ยผมไม่สามารถเปิดให้พี่ๆสื่อมวลชนดูได้ ไม่สามารถเปิดให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศดูได้ แต่ผมได้ให้คุณแม่ดูจนคุณแม่เนี่ย ได้มีการแต่งตั้ง ผมแล้วก็ทีมทนายผมเนี่ยเป็นผู้รับมอบอำนาจนะครับในการทำคดีเนี่ยทางชมรมนิติกรรม เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ขึ้นว่าความในคดีนี้ โดยผมเนี่ยนะครับจะมีการเชิญท่าน อัยการท่านอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกาคือท่านอัยการชนบทนะครับมาร่วมเป็นทีมงานของชมรมนิติกรรมด้วยในการร่างคำฟ้องนะครับในคดีฆาตกรรมอำพรางเนี่ยนะครับนะ แล้วก็ในทั้งหมดเนี่ยจะมีผู้เชี่ยวชาญนะครับทั้งหมด15คน ทุกสาขา ทั้งผู้เชี่ยวชาญทางด้าน การแพทย์ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ คุณหญิงหมอนะครับพรทิพย์โรจนสุนันท์ นะครับที่จะมาพิสูจน์เรื่องของ บาดแผลก้างปลาเนี่ย ที่ไม่ได้ตกท้ายเรือ นะครับซึ่งเป็นจุดตกสำคัญที่สามารถระบุได้ว่าคดีนี้มันเกิดอะไรขึ้น ท่านที่สองคือนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์นะครับซึ่งก็จะมาพิสูจน์เรื่องบาดแผลขาข้างขวาและบาดแผลอื่นๆว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะครับแต่ยืนยันได้ว่าไม่ใช่เกิดจากใบพัดเรือแน่นอนนะครับ ประเด็นที่3ก็คือผู้เชี่ยวชาญทางเรือที่สามารถยืนยันได้ว่าจากประสบการณ์ที่เขานะครับขับเรือสปีดโบ๊ทรุ่นดังกล่าวเนี่ยนะครับยืนยันได้ว่าไม่ใช่ตกท้ายเรือ นะครับแล้วก็บุคคลต่อไปก็คือบุคคลที่เชี่ยวชาญทางด้านของ ระบบ GPS นะครับ ที่เป็นโปรแกรมเมอร์ของผม นะครับก็จะมาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการพิสูจน์ นะครับเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูล ทางด้านเทคนิค ต่างๆนะครับแล้วก็มีทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงา มีทั้งผู้เชี่ยวชาญทุกสาขาอาชีพนะครับ นะที่จะมารวมพลังกันนะรวมทั้งอดีตอัยการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมาช่วยกันผนึกกำลังในการทวงคืนความยุติธรรมให้กับน้องแตงโม ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคุณแม่เนี่ยเสียเวลาไปเยอะแล้วนะครับแล้ววันนี้เนี่ยสิ่งที่เรารอคอยมานะในการที่ทำให้คุณแม่เนี่ยนะครับยอมรับนะครับว่า คดีนี้มันไม่ใช่เกิดจากอุบัติเหตุที่มีคนทำให้น้องแตงโมเสียชีวิตจากการที่ว่าไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือ แล้วก็นายโรเบิร์ตเนี่ย นะครับขับเรือเสียหลักทำให้น้องแตงโม พลัดตกเรือตามที่นายแซนพูดนะครับนะอันนี้เราก็มีหลักฐาน บางอย่างที่ให้คุณแม่ดูนะครับไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย นี่คือทนายของผมเนี่ยคือสุทธิพงษ์ชีวิตเจริญเนี่ย ก็เป็นทนายส่วนหนึ่งที่มาช่วยเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีทั้งพี่วินัย นะครับชุมสวัสดิ์ก็จะมาช่วยทางด้านขึ้นศาลว่าความ แล้วมีท่านอัยการท่านอดีตผู้ว่าศาลชนบทเนี่ยที่ผมจะเชิญท่านมานะเป็นที่ปรึกษาของด้าน กฎหมายด้วยนะครับ นะอะไรที่ เราทำได้นะครับเราจะทำทันที นะโดยเฉพาะหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย พอเราได้รับมอบอำนาจจากคุณแม่แล้วเนี่ย เราจะทำงานง่ายขึ้นในการขอเอกสารนะครับต่างๆพี่เต้ก็มีหน้าที่ดูแลเรื่องของ คุณแม่นะครับ นะ ในเรื่องของต่างๆในเรื่องของในการขอเอกสารทางราชการ นะครับพวกผมคือมีหน้าที่ดูแลเรื่องข้อกฎหมายทุกอย่างและให้คำปรึกษาของคุณแม่ในการพิจารณาต่างๆเนี่ย ก็ จะไม่ปิดกั้นนะครับให้คุณแม่ดูทุกขั้นตอนของการทำงานอย่างโปร่งใสนะครับแล้วก็มีพี่เต้ดูแลมาร่วมกันปรึกษาหารือนะครับในการพิจารณาในการที่จะยื่นเอกสารต่างๆนะครับทั้งหมดนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็เรียนให้พี่ๆสื่อมวลชนทราบว่าแนวทางของเราก็คือนะครับจะใช้เวลาอีกไม่นานนะในการรวบรวมหลักฐานนะครับแล้วก็ร่วมกับทางพนักงานอัยการเป็นโจทก์ร่วม นะครับในการที่เข้าไปเป็นโจทก์ร่วมของท่านอัยการจังหวัดนนทบุรี อีกชุดหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะวันจันทร์เนี่ยจะมีการใช้โดรนใต้น้ำเนี่ยนะครับ ในการสำรวจนะ หาวัตถุพยานสำคัญนะครับตั้งแต่เวลา 9 โมงเป็นต้นไปนะครับซึ่งได้เตรียมอาจารย์ใหญ่ ซึ่งได้ใช้เครื่องมือพิเศษคือโดรนใต้น้ำที่เอามาใช้เป็นครั้งแรก ในคดีน้องแตงโมนะครับนะมาใช้ในการพิสูจน์แล้วก็ได้รับการสนับสนุนเรือที่มาช่วยในการหาวัตถุพยานต่างๆก็เรียนพี่สื่อมวลชนเท่านี้ก่อนนะครับ
ทนายค่ะเรามั่นใจใช่ไหมคะว่ากระบวนการที่เราวางไว้เนี่ยจะไม่เสียเวลาอย่าง3 เดือนที่ผ่านมา